สวัสดีครับพี่น้อง ข้าวแรงมาหาต่อนกครับ ฝนบ่ตกดอกแต่ มันมีน้ำครับ น้องสาก็มี ตัวมีอยู่เห็นบินหลายตัวอยู่ ห้องก็ห้องอยู่เย็น มาครับ สี่แซด สี่ห้าเจ็ดพรีเมียมครับ เจ้าเก่า นกเป็ดก็มีอยู่มาลงหนองน้ำ ถ้ารอชมครับ มันสิเข้าบ่ มาแล้วครับพี่น้อง ถืออยู่ ลงนี่ครับ โอ้ยนกบินมาตกนี่ครับ นกเป็ดกับพ่อนกเป็ดมึงเนี่ย ก็บินมาลงนี่ตัวละ ถืออยู่นะ ดังพวดหลด เอ้ยจะห้อยนกย่าง โอ้ย เขาก็คือจังบ่ฮกเขาเจ้า ตัดแล้วใหม่ๆ คือหายากเลย เดี๋ยวหาตัวก่อนครับ ดู โอ้เห็นแล้วพี่น้อง เฮ้ย ตรงนี้ เฮ้ย แต่แต่แต่ เกือบหาพ่อตอน มันครับ ไกลเติบอยู่ครับพูน พูนครับรถมอไซค์พูนมองยิ่ง นี่ หุ่นกับลำโพงเฮาอยู่นี่ จาก หม่องยิ่งกับหม่องมาลงเนี่ยไกลก็หม่อง ยิ่งไปหารถอีก เฮ้ย มันมัน ถามเพิ่งอยู่จะเข้าครับเพื่อมีตัวไม้มา บอกเขาครับพี่น้อง ถ้าโดนแล้ว ห้องอยู่ซื่อๆ บอกเขาหาลำโพงเลย <coughs> ค่ำแล้วตะเวนไก่ตกดินแล้ว โอ้บรรยากาศ นกเป็ดก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ กลางให้หน้านี่ครับบ่ลงหนองน้ำเลย เขามันสูงนะจักหน่อยมันลงแล้วมันบ่เห็นหัวนก ตะเวนกำลังสิตกดินเบิ่งบรรยากาศนำบ้านนอกพี่น้อง เย็นเสียเสีย ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับ ขอบคุณพี่น้องที่ ติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ